สวัสดีครับทุกคนขออนุญาตคอมเมนต์นะครับสวัสดีครับผมคุณชายโอ๊ตนะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะพาไปเที่ยวนะครับโดยการที่เรามีงบ ห้าร้อยบาทนะครับมาดูนะครับผมว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราอยู่กันที่ สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับเดี๋ยวเราจะไปซื้อนะครับผม และนี่นะครับผมเราก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราจะไปลงที่วัดมังกรก่อนนะครับสี่สิบสองบาทห้าร้อยลบสี่สิบสองเหลือห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบแปดบาท ไม่ใช่เหลือสี่ร้อยสี่สิบแปดบาทครับผมไปครับก่อนอื่นใครที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามที่ช่องคุณชายโอ๊ต Channel ด้วยครับผมไปครับผมว่าวันนี้จะไปที่ไหนกัน
ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ชายก็ต้องฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ที่ช่องคุณชายโอ๊ต Channel ไปดูกันนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยน่าสนใจยังไง ไปกันเลย
และนี่นะครับทุกคนผมก็นั่งรถไฟฟ้านะครับมาต่อ เอ็ม อาร์ ที ใต้ดินนะครับผม อ่าแล้วเราก็จะไปลงสถานีรถมังกร และนี่ครับผมถึงสถานีรถมังกรแล้ว อ่าเราจะออกทางออกที่สามครับผมวัดมังกร วัดเล็งเงยีวัดมังกรนะครับนี่ครับผมมีป้ายไปตามทางเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็เลี้ยวขวาครับผมเราก็จะมาเจอวัดมังกรกมลวาสครับ และนี่นะครับทุกคนผมอยู่ที่สถานีวัดมังกรนะครับผมก็ลงสถานีวัดมังกรมาก็เข้ามาในวัดมังกรช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่มีการก่อสร้างอยู่อ่ะเราเข้ามาข้างในแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชมว่าปัจจุบันนี้นะครับวัดมังกรเนี่ยแต่ละจุดเป็นยังไงแล้วก็บรรยากาศ สวยแค่ไหนนะครับผมไปชมข้างในกันครับ และนี่นะครับผมก็อยู่ในส่วนของวิหารหลักโจนะครับก็เป็นมุมนี้เลยนะครับผม ทุกอย่างก็จะเป็นเหมือนบรรยากาศวัดจีนอ่านะครับผมแล้วก็ ข้างๆนะครับผมก็จะเป็นเหมือนปีนี้เป็นปีเสือใช่ไหมครับก็เป็นฉาก background นะครับเป็นรูปเสือคนนี้มาก็สามารถมาถ่ายรูปได้ อ่าแล้วเขาก็มีจุดนี้ด้วยครับผมผมเขาจะมีตอนที่วัดที่นี่นะครับผมเคยน้ำท่วมมาก่อน นี่ครับผม คือแบบว่าท่วมมายังในวัดเลยครับก็เป็นเหมือนกับ ภาพให้ดูว่าเออนะครับวัดนี้ตอนที่ท่วมเป็นยังไงเนาะคือท่วมมาอย่างข้างในวัดเลย โอเคครับเราไปดูจุดอื่นกันกันต่อดีกว่าครับ และเนื่องด้วยเป็นตอนเย็นแล้วนะครับทุกคนวัดจะปิดแล้วเราก็เลยไม่สามารถถ่ายคลิปได้ครับก็เลยถ่ายภาพนิ่งมาให้ดูครับผมนี่ครับผมผมก็ถ่ายรูปข้างหน้าครับผมสวยมากครับเหมือนอยู่เมืองจีนเลยครับผมกำแพงสวยสีทองแล้วก็มีโคมไฟครับผมเราก็ไปถ่ายรูปครับ นี่ครับบรรยากาศเหมือนกลางคืนเลยนะครับอันนี้คืออยู่ในวัดนะครับสวยมากครับผมอ่าแล้วก็มีมุม ซี เอ็ม ซี ด้วยนะครับผมสแกน คิว อาร์ Code
พอเราออกจากวัดมานะครับทุกคนเราก็ข้ามฝั่งมาฝั่งเจริญกรุงนะครับ อ่าแล้วก็เข้าไปในซอยนะครับผมจะไปเจอนี่ครับผมเยาวราชเราก็จะเข้าไปในนี้ครับผม อ่านะครับคนเยอะมากครับช่วงเย็นนี่ร้านปลาหมึกนะครับที่ขายดีมากๆเลยนะครับผมร้านนี้คนเยอะมากครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศตอนเย็นกันนะครับผม
อันนี้นะครับทุกคน เมื่อกี้นะครับผมเราอยู่วัดมังกรแล้วครับผมเราก็เดินทะลุมานะครับตลาดแล้วก็มาเป็นเยาวราชเลยนะครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงตอนเย็นอยู่พอดีเนาะอ่าครับเราก็ซื้อน้ำแตงโมห้าสิบบาทนะครับก็ใช้งบไปแล้วจากสี่ สี่ แปด สี่ร้อยห้าสิบสองลบไปห้าสิบก็เหลือสี่ร้อยสองบาทนะครับผมไปครับผมเราไปดูว่าเราจะไปซื้ออะไรหรือไปกินอะไรเนาะโอเคช่วงนี้เป็นช่วงตอนเย็นนะครับคนก็จะเยอะมากครับแต่ละร้านเนี่ยก็เห็นเลยว่าต่อคิวกันเยอะมากครับผมเราไปชมบรรยากาศตอนเย็นกันครับ
มาเยาวราชทั้งทีก็ต้องถ่ายรูปสิครับนี่ครับผมถ่ายช่วงเย็นนะครับผมอ่าตอนกลางคืนยังไม่เปิดไฟนะครับก็ได้มาประมาณนี้แล้วเราก็เดินไปครับผมไปหาอะไรกินนะครับก็ข้างทางนะครับเราก็แวะระหว่างทาง แล้วเราก็ ใกล้ถึงแล้วครับผมเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน
อ่ะวันนี้นะครับผมเราก็มาแวะกินนะครับผม ร้านก๋วยเตี๋ยวบะหมี่นะครับ อ่านี่ครับบะหมี่แห้ง แวะกินก่อนนะครับแต่ละร้านที่เดินผ่านมาเนี่ย คนเยอะนะครับผม
ก็คิวยาวยังไม่ต้องต่อคิวมาถึงก็ได้นั่งกินเลย
ก๋วยเตี๋ยวที่เรามากินนะครับทุกคน คือจะบอกว่า
ก็นั่งกินนะครับผม
ไม่แพงนะสี่สิบบาทแต่มันเค็มมากอะไม่ไหวอะขนาด
แห้ง ขออนุญาตกินก่อนแล้วเดี๋ยวดูว่าเราจะไปไหนนะ
ปรุงแล้วนะทุกคน เราไม่บอกแล้วกันว่าร้านไหนแต่แถวเยาวราชอะ และเรากินก๋วยเตี๋ยวเสร็จนะครับเราก็เดินมานี่ครับผม ท่าเรือครับผมเป็นท่าเรือภาณุรังสีจะบอกว่าวิวดีมากบรรยากาศดีมาก
และนี่นะครับทุกคนเรากินบะหมี่เสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็เดินมาเรื่อยๆนะเข้ามาทางรู้สึกว่าวัดสัมพันธวงศ์เลยนะครับแล้วเราก็เดินมาครับผมนี่ครับผมเป็นท่าเรือครับเราไปดูบรรยากาศกันครับผม ตอนนี้นะครับผม ฟ้ามืดเลยครับ พาเราไปดูบรรยากาศดีมากครับ นี่ครับผม ท่าเรือภาณุรังสีอ่าที่เราดูนะครับผมตรงข้ามนะครับผมจะเป็นไอคอนสยามเนาะ ครั้งที่เราไปไอคอนสยามมาครั้งนี้เรามาตรงข้ามไอคอนสยามนะครับ ท่าเรือนะครับ ก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระย ครับผมเรือก็จะมีเรือแล่นผ่าน คนที่เรียกว่าไงชิลๆนะครับสามารถมาถ่ายรูปได้บรรยากาศดียิ่งช่วงเย็น ตอนนี้ฟ้าเริ่มมืดนะครับสังเกตแล้วผมฝั่งนู้นเนี่ยฝนน่าจะเริ่มตกแล้วนะครับ แล้วก็มาให้ดูตอนนี้เดี๋ยวเริ่มมืดเห็นไหมครับไฟแต่เรือเริ่มมีไฟติดแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะไปตรงไหนต่อแล้วกันเนาะ โอเคครับผม
และด้วยทุกคนครับบรรยากาศตอนเย็นบรรยากาศดีมากฟ้าก็จะ มืดแล้วฝนจะตกแล้วผมเรามาถ่ายรูปกันแบบชิคๆหน่อยริมแม่น้ำเจ้าพระยากับท่าเรือพระรุณรังสีครับ ใครมาบอกเลยว่าต้องมาถ่ายครับสวยมากครับ วิวเอยบรรยากาศเอยมันได้จริงๆครับ แล้วก็ก่อนที่ฝนจะตกครับทุกคนเราต้องออกกันไปก่อนนะ ก็คือเมื่อกี้นะครับหลังจากที่เราออกมาครับฝนตกหนักมากครับหาที่หลบฝนแทบไม่ทันตอนนี้ฝนก็เริ่มซาแล้วครับเบาลงแล้วเราก็มาพาชมกันต่อครับ
และนี่นะครับทุกคนเมื่อกี้นะครับหลังจากฝน ตกมานะครับผมนี่ก็หยุดแล้วนะครับผมก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับผม ที่ เยาวราชนะครับผม คนเยอะมาก นักท่องต่างชาติเยอะมากครับทุกคน ดูนะครับกลางคืนนะไฟก็จะสวยมากเลย ด้านหลัง อ่า
และขณะที่เราเดินไปนะครับทุกคนเราก็ไปเห็นสิ่งนี้ครับโห พี่คนนี้ครับเขาเอาเงินไปช่วยเหลือคนอื่นครับเราเห็นก็อยากสนับสนุนช่วยครับแล้วขอเซลฟี่กับพี่เขามาใครไปเยาวราชก็ไปช่วยพี่เขาได้นะครับ
จะบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยที่เราไปท่าเรือนะครับผมเราก็ซื้อเลมอน
ที่เรากินไปเมื่อกี้นะครับบอกผิดเป็นน้ำ เป็นน้ำเมลอนนะครับผมเจียไตหกสิบบาทครับผมจากหกสิบบาทสามร้อยหกสิบสองลบหกสิบบาทก็เหลือสามร้อยสองบาทครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วนะครับทุกคนเพราะว่ามันเฉอะแฉะ
แล้วก็ผม ก็ตอนนี้มืดแล้วนะครับผมก็ เราจะเดินทางกลับแล้วนะครับผมก็น้ำซื้อน้ำอีกขวดหนึ่งเจ็ดบาทก็จะเหลือเมื่อกี้นี้สามร้อย
ร้อยสองบาทนะครับ ลบเจ็ดบาทก็เหลือสองร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับเราใช้เงินไป สองร้อย ห้าบาทเองนะครับทุกคน
แล้วนะครับผมตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วเดี๋ยวเราก็จะนั่งกลับ นั่งทางรถใต้ดินกลับนะครับใครที่อยากมานะครับผมเดิน แถวเยาวราชนะครับมาวัดมังกรแล้วก็เยาวราชแล้วก็ มาเดินชิมชิวกลางคืนนี้นะครับผมก็สามารถมาได้ โอเค และนี่นะครับทุกคนเราก็กำลังจะเปลี่ยนนะครับขออนุญาตทักแบบนึงก็คือเรานั่งรถไฟใต้ดินมานะครับผม อีก สี่สิบสองบาท สี่สิบสองบาทก็คืออาทิตย์ละสามร้อยหนึ่งบาท
สองร้อยเก้าสิบห้าบาทลบสี่สิบสองบาทนะครับ
สามร้อยหนึ่งบาทลบ สี่สิบ
ก็เหลือ
เหลือสองร้อย
สองร้อยห้าสิบสามบาท
สี่สิบสองร้อยสามสิบแปด
เท่ากับเราใช้เงินไป นะครับ
สองร้อยสามสิบเก้าอ่ะ
เพียงแค่สองร้อยสี่สิบเจ็ดบาทเองนะครับทุกคน
จากห้าร้อยเลยสองเพราะว่าเดี๋ยว รถ ผู้ช่วยเราเนี่ยจอดอยู่ที่มอเกษตร เรานั่งรถไฟ ไปลง ที่ เอามอเกษตรใกล้สุดนั่งรถ กลับเข้าบ้านอ่ะวันนี้นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ การเดินทางไป วัดมังกรเยาวราช แล้วก็ ใช้เงินไม่ถึงจากห้าร้อยใช้เงินประมาณ สองร้อยกว่าบาทเพราะว่าไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่แล้วก็ฝนตกด้วยแล้วก็คนเยอะมากแต่ละร้านไม่อยากต่อคิว โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใครที่ อยากไปเที่ยวก็ลองไปดูได้นะครับ ด้วยการนั่งรถไฟฟ้าแล้วก็ต่อ เอ็ม อาร์ ที โอเคครับผม สวัสดีครับ